เพราะว่าเด็กคนเนี้ยเกิดมาแล้วจะมีชีวิตยังไง
เราว่าน่าจะชีวิตน่าจะดีแน่เลยเพราะเราก็มีตังค์กัน
เพราะว่าหน้าตาจะเหมือนเธอหรือเขา
เขาว่าจมูกอ่ะน่าจะเหมือนเขาแน่เลย แต่ว่า เราว่าคิ้วอ่ะน่าจะเหมือนเธอเนาะ เพราะคิ้วเขาสวยตรงนี้ เขาคิดว่าชื่อเบนไหม
อืม ก็ดีนะ
อืม พ่อสัญญาว่า จะดูแลหนูให้ดีที่สุดเลยนะ เฮ้ยนี่เธอไหนๆเธอก็ท้องแล้วอ่ะเขาว่าเราไปฉลองกันไหม
เป็นนะ
มันไปกันสัก เฮ้ยเจนเธอว่าชุดนี้น่ารักไหม
เฮ้ย น่ารักดีนะถ้าลูกเราใส่ต้องน่ารักมากแน่ๆเลย
เบนชอบไหมลูกชอบไหมชอบไหม อีกไม่กี่วันก็ครบกำหนดแล้วพร้อมจะเป็นคุณแม่มือใหม่หรือยังครับ
ถามว่าเขาจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องห่วงเลย เชื่อเขาสิ ลูกเราโตมาต้องมีคุณภาพแน่
หมอครับ เกิดอะไรขึ้นกับเมียผม ลูกผมเนี่ย
ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับพวกคุณด้วยนะครับ ตอนนี้ ท้องในครรภ์ของคุณเจนเกิดอาการแท้งครับผม ก็เพราะว่า ผมได้เตือน คุณเจนไปหลายครั้งแล้ว เกี่ยวกับการกระทำของพวกคุณ เกี่ยวกับทั้งเกี่ยวกับการกระทำของคุณเจน ที่ได้กระทำลงไปที่อาจจะส่งผลเสียต่อลูกของพวกคุณ ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับพวกคุณด้วยจริงๆครับ